สวัสดีค่ะมาอยู่กับ ไม่ตอนนี้มาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Five Nights Freddy's สเกลิตี้บีส กันก่อนอื่นเข้าไปใน Google เข้าไป Google เรียบร้อยพิมพ์คำว่านี่ค่ะ พิมพ์ตามได้เลย นี่ ตรงนี้นะคะ ข้างล่าง นี่ พิมพ์ตรงนี้นะคะ ที่เอาสีส้มๆวงไว้ให้ ตรงนี้คือตัว M เนาะ พิมพ์แบบนี้แล้วกดไปที่อันแรกรูปปลาตรงนี้เนาะ อันแรก เรียบร้อยแล้วก็รอโหลดกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เน็ตบ้านช้ามากๆ โอ้กำลังเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ ก็รอไปนะคะ รอไปรอไป จิ้งตองติ้งตองติ้งตอง เราจะรอตัดไปตอนเสร็จกันค่ะ อันนี้ทุกคนแล้วก็เสร็จแล้วเนาะ เราก็จะมีเกมให้เลือกเต็มเลย ก็จะมี GTA มีอะไรเต็มไปหมดเลย แต่เราจะมาสอนโหลด Five Nights Freddy ก็ด้านบนนี่เลย แตะเข้าไป <coughs> แตะเข้าไปเลย ตรงนี้นะคะ Five Nights Freddy สเกลิตี้บีส นี่มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วเราไม่ต้องไปกดตรงภาพนะ เราก็จะมีเฟรดดี้ ชิก้า มอนตี้ แล้วก็ร็อกซี่ อันนี้ร็อกซี่ อันนี้มอนตี้ นี่ชิก้า แล้วก็เฟรดดี้ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างนะคะ จะมีคำ อ่ะ เดี๋ยวตอนหนึ่งเลื่อนให้สุดก่อน นี่ จะมีiOS Android ใครเป็น iOS ใครเป็น Android ก็กดตามนี้ได้เลย อย่ามั่วนะทุกคน แล้วก็เป็นนี่ เรากดด้านบนเพราะว่าเราเป็น Android นี่นะ อันนี้ก็กดดาวน์โหลดไปเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ออกแป๊บทุกคนต้องเริ่มใหม่อะสิ เมื่อกี้เราทำผิดพลาดทางเทคนิคไปนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ เริ่มใหม่อีกรอบ โอเค นี่มันก็จะเริ่มแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็กดไปเหมือนเดิม กดเลยค่ะ แล้วก็รอ แล้วก็เลื่อนไปข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ เลื่อนไปข้างล่าง ข้างล่าง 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 ข้างล่างสุดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็กดตรงนี้เลย เรียบร้อย แล้วก็กดดาวน์โหลดข้างล่างไปเลยนะคะ ใครที่ดูไม่ทันก็หยุดได้นะคะ แล้วก็จะมีด้านบนตรงนี้นะคะ เราก็รอมันหยุด รอมันโหลดเสร็จเนาะ แล้วเราก็กดเสร็จสิ้น แล้วก็กดตกลงแค่นี้นะคะ แต่เราไม่โหลดเพราะเราได้มาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราให้ดู นี่นะคะ อุ้ย ไม่ใช่ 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 อุ้ย ตัวเกมผิดนั้นเราเอาแต่ละอันมารวมกันอยู่ที่อันเดียวดีกว่า จะได้ดูเกมน้อยๆหน่อย โอเค นี่นะคะก็เป็นอันนี้นะคะอันบนเลย Five Nights Freddy สเกลิตี้บีส โอเค ก็จะประมาณนี้นะทุกคน <coughs> เข้าไปเลยนะคะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไร เข้าไปเลย
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only, Freddy Fazbear.
นี่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกด อะไร เลย นี่ทุกคน เป็นไง เป็นไงคะ ถ้าอยากเล่นก็ลองไปทำตามดูนะคะ ง่ายๆง่ายโคตรโคตรง่าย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 อย่างโคตรง่ายโคตรโคตรแล้วก็เล่นได้เหมือนทุกแบบเลยนะ แต่เราไม่เล่นให้ดูเราแค่จะมาให้ดูหน้าปกว่ามันเป็นของจริง มีมอนตี้ มีชิก้า มีล็อกซี่ แล้วก็เฟรดดี้ เดี๋ยวจะมีชื่อให้นะคะ แล้วมันจะมีชื่อบอกให้ด้วย นี่คือมอนโกเมอรี่เกเตอร์ มอนตี้ นี่ร็อกแกนบูธก็คือร็อกซี่นะคะเดอะแกมร็อกเฟรดดี้ฟาสแบร์ และเดอะเฟรดดี้บลูลวนนะคะ นี่ค่ะ ก็แค่นี้นะคะ บาย